212 นายทรงเดช เสมอคำ
งดออกเสียงครับ
213 นายทรงยศ รามสูต
เห็นชอบครับ
214 นายทรงศักดิ์ ทองศรี
ไม่เห็นชอบครับ
215 นายทรงศักดิ์ มุสีกอง
งดออกเสียงครับ
216 นายทรงศักดิ์ ส่งเสริมอุดมชัย
เห็นชอบครับ
217 นายทวิวงศ์ โตทวิวงศ์
เห็นชอบครับ
218 พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง
เห็นชอบครับ
219 นายทวี สุรบาล
ไม่เห็นชอบครับ
220 พลเอกทวีป เนตรนิยม
งดออกเสียง
221 นายทวีวงศ์ จุลกะมนตรี
งดออกเสียง
222 นายทศพร เสรีรักษ์
เห็นชอบครับ
223 นางทัศนา ยุวานนท์
งดออกเสียงค่ะ
224 นายทินพล ศรีทะเรศ
เห็นชอบครับ
225 ศาสตราจารย์ร้อยเอกทินพันธ์ นาคตะ
งดออกเสียงครับ
226 นางทิพา ปวีณาเสถียร
เห็นชอบค่ะ
227 นางสาวทิศรัตน์ เลาหพล
เห็นชอบค่ะ
228 พลเอกเทพพงษ์ ทิพยจันทร์
งดออกเสียงครับ
229 นายเทิดชาติ ชัยพงศ์
เห็นชอบครับ
230 นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร
เห็นชอบครับ
231 นางเทียบจุฑา ขาวขำ
เห็นชอบค่ะ
232 พลเอกธงชัย สารสุข
งดออกเสียงครับ
233 นายธนกร วังบุญคงชนะ
ไม่เห็นชอบครับ
234 เรืออากาศโทธนเดช เพ็งสุข
เห็นชอบครับ
235 นายธนพัฒน์ ศรีชนะ
ไม่เห็นชอบครับ
236 นายธนยศ ทิมสุวรรณ
ไม่เห็นชอบครับ
โอ้ส่งบ่ได้หรอก
237 พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาปกรณ์
270
238 นายธนา กิจไพบูลย์ชัย
ไม่เห็นชอบครับ
239 นายธนาธร โล่สุนทร
เห็นชอบครับ
240 นายธเนศเครือรัตน์
เอาสสคือเหลือศูนย์เสียงบัดนี้
ชอบครับ
เอาทำไมหายครับ
จ้ะ
241 นายธรรมนัส พรหมเผ่า
ไม่เห็นชอบครับ
242 พลเอกธวัชชัย
ทำไมขึ้นหนึ่งใหม่
สมุทรสาคร
ไม่เห็นชอบอย่างยิ่งครับ
ย้อย
โอ้
แบบเว้าแบบบ่นั่นเลย
243นายธัญธร ธนินวัฒนา
เขาบอกให้พูด
ไม่เห็นชอบกับเห็น
ธร
เห็น
ชอบ
เห็นชอบกับไม่เห็นชอบไม่เห็นชอบอย่างยิ่งอะไร
ชอบครับ
244 นางสาวธัญชารี สันตพันธ์
เห็นชอบค่ะ
245